นะครับ เขาเรียกอะไรนะหมูสับ หมูสับ เอ่อปลาอินทรีย์เนาะ มาแล้วครับ อย่างทอดที่คุณตั๊กชอบใช่ไหม สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ช่องโดโด้พาเที่ยวพ่อแม่ลูก หาข้าวกินตอนมื้อ เย็นฮะ เราจะเดินมาที่ร้านข้าวต้ม ที่เราชื่นชอบของครอบครัวก็คือร้าน ยู่เฮง โดครับสวัสดีครับ แต่ว่า เดี๋ยวนี้ร้านข้าวต้มยู่เฮง คนเยอะมาก นู่นเราต้องไปจอดรถนู่นนะฮะเพราะว่าลูกค้าเยอะมากแล้วก็เดินมา ประมาณหลายร้อยเมตรเหมือนกัน <laughs> มาดูคนฮะ ไม่แน่ใจว่าจะมี โต๊ะนั่งหรือเปล่า เพราะว่าคนเยอะมาก อาจจะ ไม่มีโต๊ะมั้ง เพราะกว่าเราจะจอดรถได้นี่ฮะมาดูกันครับ ต้องยินดีกับทางร้านเขาด้วยฮะเพราะว่าเขา คนเยอะมาก
ตอนตอนนั้นนอน
ไม่มีที่นั่งคุณ
ไม่ใช่ตอนที่นั่นมันมีที่นั่งอยู่ตอนที่เราขับรถผ่านมีที่นั่งอยู่
ก็ก็รถมาเยอะไง หรือไงเรา ที่อื่นไหม
ใครมีอะไร
มีไหม ลองดูซิ คนเยอะมากครับร้านยู่เฮงวันนี้เดี๋ยวเราดูก่อนครับเราจะได้โต๊ะไหมหรือเราต้องไปทานที่อื่น ไปคุณตั๊กไปมีโต๊ะข้างใน ไปดูโต๊ะด้านในครับเดี๋ยวน้องเขาจะหาโต๊ะให้ เราก็ได้ที่นั่งจนได้ครับอ่ะคุณตั๊กทานอะไร มาดูกันครับ โดโด้ก็ยิ้มเลยเพราะว่าโดโด้ก็อยากมา อยากจะมาใช่ไหมอยากจะมากินข้าวต้มยู่เฮงใช่ไหม มาครับเดี๋ยวมาดูกันว่าในวันนี้บ้านโดโด้จะทานอะไร ในวันที่ข้าวต้มยู่เฮงคนเยอะมาก แน่ ถึงแม้คนจะเลอะจะเยอะกับข้าวก็เร็วเหมือนเดิมเอ้ยคุณสั่งนี้ด้วยป่ะ
ยำปลาสลิด
ยำปลาสลิดไม่ใช่กุนเชียง <laughs> ผิดโต๊ะผิดโต๊ะ
ว้าว
ผิดโต๊ะ สั่งยำปลาสลิดมีมีหน้าทำไมเร็วจัด <laughs> เป็นยำกุนเชียงแต่ก็น่ากินเนาะยำกุนเชียง อ่าอ๋อมะพร้าวก็มาแบบนี้ เออ ก็เป็น เป็นน้ำมะพร้าวสดเนาะ แล้วอ่า นี่ครับได้แล้วของชอบ ผักบุ้งหมูกรอบ ร้านนี้ครูตั๊กมาเมื่อไหร่ก็สั่งเมื่อนั้นยำปลาสลิดของครูตั๊กครับ อืม จับฉ่ายอ่าอันนี้ผมสั่งจับฉ่าย มาร้านนี้ก็จะมีหลายอย่างโคคูชายชุนฉ่าย ไม่มี แต่ผมชอบชุนฉ่ายแต่อันนี้คือจับฉ่ายฮะก็อร่อยฮะ นี่ครับเราก็จะทานข้าว อะไรล่ะเขามีลูกเดือยด้วยเนาะเป็นข้าวสุขภาพ เออ ถ้าโดไม่ชอบเดี๋ยวเปลี่ยนได้นะเดี๋ยวสั่งมาเพิ่มได้ โดชอบใช่ไหมเออโดชอบ อ่า อืมครูตั๊กหมายมั่นปั้นมือจะมากินยำปลาสลิดเลยใช่ไหม เขาแบบ มาแบบอย่างกรอบเลยเนาะ กรอบน้ำยำก็รสชาติเหมือนเดิมไหม ซอคนเดิมไม่เห็นเลยสงสัยอยู่ในครัวอย่างเดียวเลย ลุยอยู่ในครัว อืม อืม อ่ามาแล้วผัดมะเขือยาวอ่านี่ที่พี่โดโดรอคอย ที่พี่โดโดรอคอย อ่ะนะ อึ๊บ โดอ่ะอันนี้อันนี้ นี่ผัดมะเขือยาวครับ นี่ มาเทียบกันไว้ กับข้าวเร็วฮะกับข้าวเร็ว กับข้าวมาอย่างรวดเร็วมาก ถึงแม้ว่าคนจะเยอะ เป็นไงรสชาติเป็นไงคุณ คือเก่า อร่อยเหมือนเดิม อร่อยดังเดิม อืม อืม ที่จริงอ่ะเราเราอาจจะมาหลายครั้งนะแต่ว่าบางทีขับรถผ่านมาแล้วคนเยอะเนาะ แล้วก็บางทีที่จอดไม่มี บางวันขับผ่านมาไม่ไม่ได้จะทานหรอกแต่มองเห็นว่า กำลัง มีคิวด้วยนะ <laughs> ต้องนั่งรอเข้าคิว อ่า อืม อืมโดโดติดใจผักบุ้งแล้ว กินถูกไปจะชิมอันนี้ จะชิมอันนี้ แล้วต้องเอาผักนี่ลง อืม ถึงขนาดมี เอฟ ซี บอกว่ามามาแล้วไม่มีที่นั่งเนอะ
เราทำ
อืม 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 ข้าวต้มลูกเดือยนี่นัวนัวดีอะ แต่ครูตั๊กมาเคยทานไหมผมสั่งแต่ ผมสั่งแต่สีขาวไงเนี่ยผมเพิ่งทานครั้งแรก
ก็สั่งหลายรอบแล้วทานหลายรอบแล้วข้าวต้ม
เปล่าข้าวต้มเนี่ยผมเคยทานครั้งแรกแต่ครูตั๊กทานหลายครั้งแล้ว อืม นัว อืม โอ้
ผัดมะเขือที่เขาผัดมะเขือ
อร่อย นี่ที่ผมรอคอย
เอาข้าวต้มนี้เพิ่มสองถ้วย
นี่ครับ เขาเรียกอะไรนะหมูสับ หมูสับ อ่าปลาอินทรีเนาะ เขามีแบบสองแบบอันนี้ผมสั่งแบบนึ่งมา
ไหน
รู้สึกคลิปที่แล้วเนี่ยเป็นเป็นแบบทอด มีแบบนึ่งกับแบบทอด แบบนึ่งคราวที่แล้วเรามากินแบบทอดไง หมูสับปลาอินทรี แบบทอดมันก็ ถ้าคนชอบแบบกรอบๆหอมๆมีกระเทียมโรยหรือเปล่าจำไม่ได้แล้ว ก็ แต่อันนี้เป็นแบบนึ่งมันก็จะ ฉ่ำๆมันก็จะฉ่ำๆอ่ะข้าวต้มมาแล้วคุณ อืม หอม เป็นเมนูขายดี อย่างหนึ่ง แต่ไม่รู้ว่าแบบนึ่งกับแบบทอดอันไหนขายดีกว่ากัน มาลองจับฉ่ายของเพื่อนๆ แต่ถ้าผมมาเนี่ยผมจะขอถามเลยชุนฉ่ายไหมเปล่า เพราะชุนฉ่ายมันก็คือจะเป็นผักโขม อืมพี่โดกินจับฉ่ายแล้วระวังร้อน นึ่งกับทอดครูตั๊กชอบแบบไหนว่ากัน แบบนึ่งกับแบบทอดครูตั๊กชอบแบบไหนมากกว่ากัน แบบทอดเหรอ เอาไหมล่ะสั่งแบบทอดมาอย่างไหม เอาไหม เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไหนๆละให้เขาดู เขาเขามีแบบแบบทอดด้วยใช่ไหมเอาเอามาอีกที่หนึ่งเอาแบบทอดมาอีกที่หนึ่ง อืมเพราะครูตั๊กบอกว่าชอบแบบทอดมากกว่าเอาสั่งมาให้ครับ ก็กินจับฉ่าย รู้สึกว่าทางร้านเขา เพิ่มพนักงานขึ้นมาอีกเท่าตัวนะคุณ ขายดีมาก เพิ่มพนักงานมาอีกเท่าตัวเลย แต่โอเคครับบริการรวดเร็วทันใจกับข้าวมาเร็วเหมือนเก่า รสชาติก็เหมือนเก่าไม่ได้ ว่าพอ ลูกค้าเยอะแล้วก็จะมีปัญหา กินยำปลาสลิด รู้สึกว่าที่เราสั่งมาจะมีจานนี้แหละจี๊ดจ๊าดนะ สั่งไปสั่งมาได้แต่แบบแบบจืด พี่โดเอาน้ำไปราดแล้วครับ น้ำ ถือว่าพอหมูกรอบหมดปุ๊บ นี่ครับ อืม พอกินผักบุ้งต้องกินตะเกียบ มาแล้วครับ อย่างทอดที่คุณตั๊กชอบใช่ไหม เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนพี่โดจะตักคุณตั๊กปรุงก่อน บีบมะนงมะนาวให้เรียบร้อยอ่า อันนี้อันนี้ที่คุณตั๊กชอบ อ่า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 โอเคอ่าตักให้พี่โดโด้เลย นี่ครับเปรียบเทียบกันแต่ว่าอย่างทอดเนี่ยเหมือนกันแต่ว่าเขามีเครื่องเคียงมาให้เนาะอย่างทอดมันอาจจะมีความเลี่ยน เลยพี่โดเอาไหม เอาครับอ่าพี่โดทานเลยระวังร้อนนะ ระวังร้อน นี่ครับ มาแบบนี้ นี่คุณตั๊กก็บีบมะนาวไปหน่อยแล้วใช่ไหม
ดีแล้ว พอแล้วอันเดียวพอแล้ว
เออนิดนึง ต้องใส่ให้ครบ ใส่ให้ครบ พริกด้วย อืม อืม
ไม่กินแล้ว
อืม อร่อยลงตัว ชอบขอบีบมะนาวเยอะๆหน่อย
พี่โดทานผักเก่งนะวันนี้มาวันนี้พี่โดเก่งผัก
โยกิน
ผักเก่งมากเลย
อืม
กะหล่ำอะไรต่างๆโอ้ยเก่งมากเลยลูก เยี่ยมเลย เก่งเก่งพี่โดเก่ง
ยิ่งแบบนี้ เอาน้ำยำปลาสลิดใส่นะ ก็ยิ่งอร่อย อืม อร่อย ฝีมือพี่โดโด้เนี่ย คำสุดท้ายครับ เจ้าหมูหมูสับปลาอินทรีย์ทอดเนี่ย จานนี้เป็น ยำปลาสลิดนะฮะ เอาหมูสับมา คลุกกับอันนี้อร่อยฮะรสชาติดีเลยล่ะนี่ผมเอามาลงให้ หมูสับปลาอินทรีย์เนี่ยเขา หมูสับปลาอินทรีย์ทอดเนี่ยเขาดูดเอาน้ำยำ ของ ยำปลาสลิด หมดทุกอย่างแล้วครับในคำสุดท้ายแล้ว แต่ว่าเพื่อนๆครับร้านเขา แจ้งข่าวเมื่อกี้ซ้อมาบอกว่ากำลังจะย้ายนะ ตอนนี้เราอยู่เดือนสิงหานะน่าจะไม่ปลายกันยาก็ต้นตุลาเขาจะย้ายไม่ได้ไปไกลฮะเขาสร้างไว้ตรงฝั่งตรงนู้นน่ะถนนเส้นเดิมเนี่ยแต่อยู่ฝั่งตรงนู้น
ต้นตุลา
ร้านนี้เขาอยู่ถนนพลานนก
ฝั่งตรงข้าม
ฝั่งตรงข้ามเขาอยู่ถนนพลานนก พุทธมณฑลสายสี่นะ แต่ว่าแยกมาแยกไฟฉายแล้วก็กลับรถใต้สะพาน ใต้สะพานเลยแล้วก็กลับรถมาที่นี่เลย อร่อยครับ อืม อิ่มเนาะ อิ่ม อร่อยเหมือนเดิมได้อิ่มแล้วครับทั้งหมดแปดร้อยสิบบาท
ขอบคุณมากนะครับ
ไปก่อนครับไปก่อนคร
ขอบคุณคัรับไว้เจอกันนะ
บ
เอฟ ซี โดโด้
คนคนเยอะนะก็ยุ่งยุ่งแต่ว่าบริการยังเหมือนเดิมกับข้าวก็เร็ว
คนเยอะตลอดเลยครับ ยินดีครับ ขอบคุณมาก
รสชาติเหมือนเดิมครับ
จ้าไว้เจอกันนะครับ
อ่าเดี๋ยววันเดี๋ยววันย้ายวันวันย้ายร้านเดี๋ยวเดี๋ยวมาบอก
วันเปิดร้าน ครับผมยินดีครับเรียนเชิญนะครับร้านใหม่นั่งสบายสะดวกสบายเลยครับ
เดี๋ยว ครับ อ่า สะดวกสบายกว่านี้เนาะที่จอดลงจอดรถ
ครับผม ครับ
ใช่เดี๋ยวผมมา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 ทำให้ให้เพื่อนๆรู้จัก
ได้ครับขอบคุณนะครับสวัสดีทุกคนนะครับ
นะมาพามาดูครับสวัสดีครับ ไปเดี๋ยวเราพอดีแหละอิ่มเดินย่อยไปจอดรถไกลหน่อยเพราะว่าลูกค้าเยอะเนาะ ก็เหมือนเดิมครับฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องโดโด้พาเที่ยวด้วยครับสวัสดีครับบ๊ายบาย เจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณครับ ครับบ๊ายบายครับ